นะคะให้คุณทำ Morning Energy Boost นะคะ Morning Energy Boost หมายความว่าปรับพลังงานตัวเองภายในตอนเช้านะคะ ในตอนเช้าเนี่ยคุณตื่นมานะคะ ก่อนที่คุณจะลุกจากที่นอนนะคะ ให้คุณขอบคุณนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการได้ตื่นมาอีกวันหนึ่งในตอนเช้า หรือว่าขอบคุณที่นอนของคุณ ขอบคุณที่อยู่อาศัยของคุณ ขอบคุณคนข้างๆของคุณนะคะ ขอบคุณอะไรก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ เอาเท้าเหยียบพื้นปุ๊บเดินไปที่หน้ากระจก แล้วก็มองหน้าตัวเอง ให้ขอบคุณตัวเองนะคะ ให้พูดว่าเธอยอดเยี่ยมมาก วันนี้เป็นวันที่ดีแน่นอน ให้พูดกับตัวเองแบบนี้ละค่ะ เมื่อพูดเสร็จแล้วให้คุณเนี่ยยืดหลังตรงแล้วก็เปิดไหล่ออกนะคะ แล้วก็ ให้ยิ้มกับตัวเองหน้ากระจกนะคะ แล้วคุณก็คิดว่าวันนี้จะมีอะไรที่ดีๆบ้างนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งที่คุณอยากให้เกิดนะคะ คุณอยากให้เกิดอะไรดีๆในวันนี้คุณจินตนาการคิดตามแล้วก็ยิ้มให้ตัวเองได้เลยค่ะนะคะ ในวันที่สองเนี่ยให้คุณทำทบทวนของวันที่หนึ่งก่อนนะคะ นั่นก็คือเมื่อขอบคุณแล้วก็ไปยืนกับตัวเองหน้ากระจกแล้วนะคะ วันที่สองเนี่ยให้คุณเขียนอะไรก็ได้สามสิ่งนะคะ ที่คุณชอบเกี่ยวกับตัวคุณเองนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ารู้สึกดีกับตัวคุณเองอะไรบ้างที่คุณรู้สึกว่าเป็นข้อดีของตัวคุณเอง เขียนมาสามข้อ การเขียนข้อดีของตัวเองนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าแล้วก็รักตัวเองมากขึ้นในทันทีเลยล่ะค่ะ มาถึงวันที่สาม เป็นวันที่คุณจะต้องฝึกใช้ inner ของคุณกับคนรอบข้างค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณเจอใครนะคะ สิ่งแรกเลยให้คุณยิ้มและสบตาเขาให้ได้สักหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็ ชื่นชมเขานะคะ หาเรื่องชื่นชมคนรอบข้างของคุณนะคะสามคนขึ้นไปนะคะ ชื่นชมแบบจริงใจนะคะ ให้เป็นข้อดีที่คุณอยากชื่นชมในตัวคนคนนั้นจริงๆนะคะ แล้วถ้าคุณลองทำแบบนี้นะคะ ภายในวันนี้ล่ะค่ะ คุณก็จะได้เห็นปฏิกิริยาคนรอบข้างนะคะ ว่าตอบสนองคุณไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ครูเกรซอยากจะขอแนะนำให้วันนี้นะคะ คุณทบทวนตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามมาเลยนะคะ แล้วก็วันที่สี่เนี่ยจะเป็นวันที่คุณเนี่ยค่อยๆดีท็อกพลังงานลบค่ะ ด้วยการปิดโซเชียลมีเดียนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงในตอนเช้าและหนึ่งชั่วโมงในตอนเย็นนะคะ ไม่ว่าก่อนนอนหรือหลังจากคุณกลับมาถึงบ้านก็ได้นะคะ ให้คุณปิดโซเชียลมีเดียเลย แล้วก็ไม่ติดต่อใครทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็อยู่ในห้องแล้วก็ไม่ติดต่อคนที่บ้านด้วยนะ <laughs> ห่างออกจากคนที่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ปฏิสัมพันธ์กับใครนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เช้าเย็น เช้าหนึ่งชั่วโมง เย็นหนึ่งชั่วโมงนะคะ ให้คุณอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็สัมผัสกับลมหายใจของตัวเองลึกๆเข้าออกสักยี่สิบคู่นะคะ อย่างเช่น หายใจเข้าออกนับเป็นหนึ่งนะคะ เข้าออกนับสองอย่างนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ คู่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าสมองของคุณมันได้พักผ่อนโล่งขึ้นแล้วก็สบายใจค่ะ จิตใจคุณจะได้โปร่งโล่งสบายมากขึ้นค่ะ มาถึงวันที่ห้านะคะ อยากจะให้คุณเนี่ยลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำหรือกลัวที่จะทำมาตลอดนะคะ บางคนกลัวที่จะอัดคลิปออกหน้ากล้องนะคะ ก็ให้คุณลองทำวันนี้ละค่ะ ถ้าบางคนไม่เคยที่จะแต่งตัว หรือว่าซื้อเสื้อผ้าที่ตัวเองอยากใส่มาตลอดแต่ไม่เคยที่จะลองใส่เลย ก็ให้ลองใส่วันนี้ได้เลย หรือว่าบางคนเนี่ยไม่ค่อยกล้าพูดคุยสบตาผู้คนนะคะ วันนี้ให้คุณออกไปแล้วก็ทักคนแปลกหน้าหนึ่งคนนะคะ ทักทายยิ้มแย้มให้เขาหนึ่งคนนะคะ คุณจะพบว่าคุณกล้าหาญขึ้นมามากๆนะคะ ในการอยากที่จะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะเห็นคุณค่าและความกล้าหาญในตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ วันที่หกเป็นวันของ gratitude และ energy sharing นะคะ เป็นวันแห่งคำขอบคุณนะคะ ดังนั้นให้คุณเขียนขอบคุณ ยี่สิบสี่ สิ่งนะคะ ที่คุณอยากขอบคุณไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้เล็กน้อยแค่ไหนก็ได้นะคะ ให้เขียนให้ครบ ยี่สิบสี่ สิ่งนะคะ ที่คุณอยากขอบคุณ จากนั้นให้คุณเนี่ยส่งข้อความหาใครก็ได้หาเพื่อน หาแฟน หาสามีภรรยาหาลูกหาคนในบ้านนะหาพ่อหาแม่หาใครก็ได้นะคะสักคนหนึ่งหรือหลายคนก็ได้นะ บอกว่าขอบคุณแล้วก็ดีใจมากเลยที่มีเธอเข้ามาในชีวิตของฉัน มีเธออยู่ในชีวิตของฉัน จากนั้นนะคะ ให้คุณมานั่งเงียบๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วคุณก็ส่งคำขอบคุณนะคะ ในใจนะ ให้คนที่คุณอยากกล่าวขอบคุณแต่ไม่มีโอกาสได้กล่าวขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณ เจ้านายของคุณที่ทำงานของคุณนะคะ partner ของคุณ หรืออะไรก็ตามนะคะ ให้คุณกล่าวขอบคุณในใจ แล้วก็ส่งพลังงานคำขอบคุณนั้นนะคะ ให้เขาออกไปนะคะ แล้วก็ถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ นอกจากคุณจะรู้สึกดีแล้ว คุณรู้ไหมคะ พลังงานเหล่านี้มันก็จะถูกส่งไปให้คนคนนั้นจริงๆค่ะ คุณจะพบว่าพลังงานของคุณดีขึ้นมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็คุณอาจจะอยากที่จะเอ่อเก็บพลังงานเหล่านี้ดีๆเหล่านั้นนะคะ ครูเกรซอยากจะให้คุณเนี่ยพอทำมาถึงวันที่เจ็ดอยากจะให้คุณกลับมาที่คลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอคลิปครูเกรซใน Facebook หรือ YouTube นะคะ ให้คุณมาคอมเมนต์นะคะ บอกครูเกรซหน่อยว่า เจ็ด วันแล้วคุณรู้สึกอย่างไรบ้าง แล้วก็ให้คุณเขียนมาหนึ่งอย่างนะคะ ว่าคุณจะรักษาระดับพลังงานเหล่านี้ไว้ยังไงได้บ้างค่ะ